คุณเคยได้ยินตำนานเสาหลักเมืองมาก่อนหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคย วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าไม่ชอบดูหนังผีหรืออะไรแนวนั้นก็ห้ามดูคลิปนี้ โอเค เข้าเรื่อง ใกล้กับกระทรวงกลาโหมคือ ที่ตั้งของศาลหลักเมืองกรุงเทพ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศาลแห่งเดียว ที่มีเสาหลักเมืองสองต้น เสาหลักเมืองต้นแรกถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พร้อมการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยใช้ไม้ชัยพฤกษ์ ลงรักปิดทอง ส่วนยอดนั้นเป็นรูปบัวตูม ภายในเป็นช่องสำหรับบรรจุดวงชะตาเมือง ในครั้งนั้นโหรหลวงได้ถวายดวงเมืองให้กับรัชกาลที่หนึ่ง เลือกสองแบบคือ แบบแรกบ้านเมืองสงบสุข เจริญรุ่งเรือง แต่อาจต้องตกเป็นเมืองขึ้นระยะหนึ่ง และแบบที่สอง ประเทศไทยจะมีแต่เรื่องยุ่งวุ่นวาย ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าจะสามารถรักษาเอกราชตลอดไป ซึ่งเล่ากันต่อมาว่า พระองค์ทรงเลือกแบบที่สอง ส่วนเสาต้นที่สองถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ เนื่องจากตรวจพบว่าเสาต้นแรกเป็นอริกับลัคนาดวงเมือง ประกอบกับเสาต้นเดิมทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้าให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ โดยมีแกนเป็นไม้สักและประกอบด้านนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ส่วนยอดเป็นทรงมัน นอกจากนั้นยังสร้างศาลเทพารักษ์ เพื่อเป็นที่สถิตแห่งเทพารักษ์ทั้งห้าได้แก่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าเจตคุปต์ และเจ้าหอกลอง และสร้างอาคารหอพระพุทธรูปขึ้นอีกด้วย